ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย วันนี้ธรรมะออนไลน์สไตล์ของพี่อนุชา จะมาสนทนากันในหัวข้อเรื่อง ได้กำไรจากงานศพ เราคงเคยไปร่วมงานศพกันมาแล้วทั้งนั้น ไปแล้วทำอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ สิ่งที่ควรทำในการไปร่วมงานบำเพ็ญกุศลอย่างน้อยนี่มีอยู่3ประการ ประการที่1คือขอขมาและอโหสิกรรม ได้ประโยชน์อะไรจากการขอขมาและอโหสิกรรม วิบากกรรมที่เราเคยร่วงเกินกันในอดีต ก็จะเบาบางลง การขอขมาเนี่ยไม่ได้ปรารภเหตุในเฉพาะชาตินี้เท่านั้น แต่ยังปรารภเหตุไปถึงในอดีตชาติ ที่ยาวนานนับภพนับชาติไม่ถ้วน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสรรพชีวิตต่างเวียนว่ายตายเกิดกันมายาวนานแสนนาน ไม่เคยมีใครที่ไม่เคยเกิดเป็นญาติกันมาก่อน ดังนั้นเนี่ยการขอขมาเนี่ยจากวิบากกรรมหนักก็จะเป็นเบา จากเบาก็มาลายหายสูญ แล้วก็กลายเป็นอโหสิกรรมไป ประการที่สองคือเจริญมรณสติ คือให้เราเนี่ยไประลึกนึกถึงความตาย โดยอาศัยร่างของผู้วายชน เป็นสื่อในการระลึกนึกถึงความตาย ปกติชีวิตของผู้ครองเรือนก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องการทำมาหากิน ภารกิจหน้าที่การงาน จนลืมไปว่าชีวิตมีอยู่อย่างจำกัด ดังนั้นเราไปก็ถือโอกาสไปพิจารณาว่า แต่ก่อนท่านก็เป็นอย่างเรา อีกหน่อยเราก็คงเป็นอย่างท่าน เราจะได้ไม่ประมาท และก็มีโอกาสได้เตรียมตัวไปพบหน้า เพราะว่าความตายนั้นไม่มีนิมิตหมาย ไม่ได้บอกเวลา บอกวันที่ บอกสถานที่ บอกอาการ แล้วก็บอกว่าตายที่ไหน ประการที่สาม บำเพ็ญบุญและอุทิศส่วนกุศล ในปรโลกหรือโลกหน้าเนี่ย ไม่มีการทำมาหากิน ชีวิตอยู่ได้ด้วยความสุขจากการที่สร้างบุญสร้างบารมีตอนที่เป็นมนุษย์ และบุญที่เกิดจากการที่ญาติโยมหรือญาติพี่น้องเนี่ยอุทิศส่วนกุศลไปให้ ไปร่วมงานบำเพ็ญกุศลครั้งต่อไปอย่าลืม3ประการ ประการที่1คือไปขอขมา ประการที่2ไปเจริญมรณสติ ประการที่3ไปอุทิศส่วนกุศล ไปอย่างนี้ถือว่าได้กำไร หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย